เนี่ยอีปล่อยถ้ามึงใส่ชุดเนี้ยแต่กูเป็นนักข่าวเองฉลามสาวดำน้ำลึกห้าเมตรเกิดอุบัติเหตุโอ้ ไปตอแหลกันค่ะ
พี่
ทะเลอย่างเราจะดีเท่าเขาไหมนะอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจ feel feel ปะทำไมจะไม่อยู่นี่ ไม่เจอนาน
โดดได้เลยนะคะ
อุ้ยเอาแล้ว
กูคนเดียวเลยทำไมทำไมเป็นกูเลยอะคุณพร้อมก่อนหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
สวัสดีจ้าตอนนี้เรายังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะจ๊ะวันนี้เราจะพาแบบ ทั้งสองเขาเรียกว่าสององค์กรเลยใช้คำว่าองค์กรองค์กรละห้าคนไอ้ ใครนะ นักดนตรีมีคนสี่ห้าคนทีมงานเรามีคน
สี่
ห้าคน
ห้าคนใช้คำว่าองค์กรเลยพาไปดำน้ำกันวันนี้เราจะไปดำน้ำกันแบบว่าดำแบบลึกอะต่ำๆประมาณสี่กิโลเมตรอะ
หกหกหกรวมรวมพี่ละ
ลงไป
ลึกไป
เราจะดำเจ็ดวันแล้วแต่ตอนขึ้นขึ้นเองใช่ป่ะปอย
ขึ้นเองเหรอ
ขึ้นแบบง่าย
ไม่มีใครช่วยยุ่งเลยเหรอ
ขึ้นแบบคว่ำขึ้นมาเลยอะ
ไม่หน่วยหน่วยมาช่วยหรือเปล่า
<laughs> หน่วยซิล เราจะไปดำน้ำกันวันนี้เราไปกับไดมอนด์ซีนะคะก็เป็นเรือของที่ภูเก็ตนี่แหละนะคะก็นอกจากทำเรือก็ยังทำอะไรด้วยหมึกอบกรอบไม่ได้ทำอยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรือบรรยากาศว่าเวลามาภูเก็ตอ่ะต้องไปเกาะไหนจะได้ไม่ต้องแบบอันนี้คือมันไม่ได้เว่นที่ไปปกติเราต้องไปดำน้ำที่ไหนนะกระบงกระบี่ตรังนู่นนี่นั่นภูเก็ตก็มีเหมือนกันก็มีที่เที่ยวในตัวเมืองด้วยแล้วก็มีในทะเลด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง เหมือนเดิมเราจะ insert ทุกคนขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไปพบกับปล่อยอย่างเดียวก่อนค่ะ
หนูไม่ใส่บิกินี่
โอเค
เออแล้ววันนี้
เพราะว่าหนูสู้แม่ไม่ได้ค่ะเมื่อกี้
<laughs> วันนี้มันต้องเซ็กซี่อยู่แล้วกูบอกแค่นี้แหละวันนี้นะคะเด็กๆไม่ควรดูเด็กผู้หญิงดูได้แต่โตไปก็อาจจะแบบอยากเป็นนางแบบหรือเปล่า เด็กผู้ชายก็อาจจะแข่งกันแต่หัววันเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูแค่นั้น
ขึ้นฉอชิงเลยปะเนี่ย
คอควายค่ะ เนี่ยอีปล่อยถ้ามึงใส่ชุดเนี้ยแต่กูเป็นนักข่าวเองฉลามสาวดำน้ำลึกห้าเมตรเกิดอุบัติเหตุโอ้
ฉลามมีโผล่ออกมาได้หรอ
ฉลาม ฉลามสาว อันนี้คือมันมีความหมายไหมคะ
เป็นแค่ชื่อบริษัทค่ะ ตรงนี้เป็น Diamond Sea Marine
เพื่อเป็นความสนุกของทริปนี้เราจะใส่คนละสีเขาจะได้ดูแลเรายากๆ
ได้นะคะได้เลย
ไปตอแหลกันค่ะ
หาดมาหยาเขาจะเป็นหาดที่ว่ามีชื่อเสียงที่สุดในเกาะพีพีเพราะว่าเป็นที่ถ่ายหนังเรื่อง The Beach ค่ะ เพราะว่าหนังทำให้คนรู้จักที่เกาะนี้มากขึ้น หาดทรายเขาจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือจะเป็นแบบหาดเล็กๆ คล้ายๆ พวกนิ่มๆ ไม่เหมือนหาดทรายที่เราเจอที่อื่นก็แบบจะหยาบๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปหน้าหาดกันนะคะ น้ำวันนี้คิดว่าไม่ใสเท่าที่ควร
อืม
พวกปะการังเทียมบริเวณนั้น
พอแล้วมั้งไม่ดูแล้วฉลามอะแสบไปหมดแล้ว
คือถ้าเราลงไปเล่นน้ำเราก็จะเหยียบง่าย นั่นไงเขากำลังดูฉลามอยู่แน่ๆ เราต้องไป ใช่ใช่เออมัน
มึงอย่าลงไปนะเปล่าเปล่าใหญ่แล้ว แล้วกูต้องยังไงกูไม่ตื่นเต้นเลย
มาแม่ถ่ายคลิปกันดีกว่ามา
เหมือนปลาสวาย
พี่
อันนี้เรามาอยู่ที่ ก็พูดไปแล้วไงมึงคนเขารู้ว่าเราอยู่ทะเลไม่ต้องจำชื่อ
ที่นี่ว้าวยังไงอ่ะอ่ะบอกเลย
ก็ว้าวมึงมาสวยจริงๆแต่ว้าวเลยที่ว้าวเลยไม่ได้ว้าววิวนะว้าวลงไม่ได้
อะไรมันว้า
อันนั้นว้าไม่ว้าวสวยอันนี้ชื่อว่าอะไรนะปันหยี
เอามา
อามาหยา
ปันหยีคือมอง
สี่ปีเปิดครั้งหนึ่งเหรอ
ไม่เขาปิดเขาปิดมาสี่ปีแล้ว
ไม่ใช่เขาปิดมาสี่ปี
อ๋อปิดมาแล้วสี่ปี
อนุรักษ์ปะการัง
อนุรักษ์ปะการังเพราะบางทีอะครีมกันดงกันแดดอะไรอย่างงี้ไงกันแดดที่มีพาราเบนอะลงน้ำไม่ได้เพราะมันปลากระเบนมันจะรู้สึกว่าแบบ ฉันเบนเหมือนกันนะ
<laughs>
ได้พารากอนลงไปอะไรอ่ะ
ข้อมูลอย่างนี้
คือที่เขาจัดอันดับน้ำใสในประเทศไทยสามที่อ่ะก็มีหลีเป๊ะมาหยาชะอำ
ตามติดด้วย
ยาวเนี่ย
แล้วเรามาทำไมภูเก็ตแม่
เออชะอำบางแสนเนี่ยใกล้เคียงเลย อาจจะสิ่งหนึ่งที่นี่ไม่มีเหมือนบางแสนก็คือไม่มีร้านเหล้าไง
โอเค
มีป่ะไม่มีเห็นไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่จอยเลย
อ่ะบางแสนชนะแล้ว
<laughs> ไม่จอยเลย
นี่แหละเรื่องเนี้ยเรื่องนี้แหละ
อ๋อถึงว่าทำไมชอบไป
แม่ถ่าย slow motion หนึ่งสองสาม
เดินไปไหนอีกกูเดินจนกูเหนื่อยแล้วเหมือนมาราธอนแล้วตอนเนี้ย
เหงาเหงาหนึ่งสองสาม
ตอนไหนเหงาเหงาคนเหงาทำไง
ต้องเหงาเหรอ
คนเหงาคนเหงาขอเล็บคนเหงาหน่อยค่ะ
ทะเลอย่างเราจะดีเศร้าเข่าไหมนะอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจ feel feel ปะเพลงที่บ่งบอกกับริมทะเลหนึ่งสองสามเริ่ม
อ่าปะการัง
นักประดาน้ำ
หนึ่ง
ทะเลสีดำ
โอ้ตายเศร้าเลยทะเลสีดำ มิวหนึ่ง
ทะเลก็มีชีวิต
มุสา เอิร์ฟเพลงที่เกี่ยวกับทะเลหนึ่งสอง
เฮ
เศร้ากว่าหนูอีก้เศร้ากว่าหนูอีกหนึ่งตามแม่บ้างหนึ่ง
วนเหรอวนเหรอ
สอง
ไม่ไป เพลงอะไรดีวะ
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเล ทำไมโอหักต้องมาทะเลวะ
บางแสนนี่เฉย
เออทำไมโอหักต้องมาทะเลเขาใหญ่รถติดค่ะ
ไม่
<laughs>
จบแค่นั้นเลย
เขาถึงไม่เที่ยว
อันนี้เป็นช่วงสาระนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยมาเกาะพีพีอ่าวมาหยานะคะเป็นจะบอกว่าเป็นอ่าวที่มีมาแล้วกว่า สี่ร้อย กว่าปีนะคะจะเปิดทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเพราะช่วงเที่ยงพนักงานจะไปนั่งกินสปาเกตตี้ที่อ่าวนางนะคะก็จะไปไกลหน่อยอันนี้คือเป็นรูปปั้นของปูไก่นะคะที่ปั้นโดยชาวแอฟริกา สิบสอง คนตัวนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่จะเป็นปูไข่ในบ้านเรานี่ เป็นปูไก่มาก่อนเพราะว่าเลยเป็นสุภาษิตไทยที่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอันนี้ซึ่งจากวิทยาศาสตร์ก็สรุปไม่ได้ตอนนี้ก็ยูริกากาลินก็ได้มาเหยียบตรงนี้ นี่คือสารู้
<laughs> นี่เรื่องสุด
สาระน่ารู้ก็น้องๆที่กำลังเรียนหรือกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ลองกดช่องอื่นได้ป่ะ
หรือจริงๆแล้วปูเกิดก่อนไก่ป่ะแม่
เอออ่ะเบบีนะ
อ้าว เพราะว่ามันปูไก่ ปูออกลูกเป็นไก่
ก็ปูไก่ไข่หลงไงที่เป็นเพลงที่เขาร้องกัน
สวยมาก
เห็นไหมล่ะรอดเหมือนเดิม
คำเดิม
ทำไมมาอยู่นี่ ทำไมจะมาอยู่นี่
คุณพี่
ไม่เจอนาน ทำอะไรอยู่ช่วงนี้
มีงานเป็นไกด์อยู่ค่ะเป็นไกด์อยู่
เป็นไก่ อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ของที่ภูเก็ตค่ะ
แล้วมาทำอะไรที่นี่
พาลูกทัวร์มา พาลูกทัวร์มาเที่ยวกัน Yes, please.
เป็น yes yes
My elder sister, she's so sexy.
เอ้ย
อือฮะ
ซื้อจากไหนซื้อจากไหนมา
อ๋อ จากภูเก็ตได้เลยค่ะ
ไม่ไอเนี่ยนี่กิฟเนี่ย
prop ตลาดคนเดินที่ภูเก็ตเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปเดินตลาดคนเดินเอ้ย
ต้อง prop เดอพี่แอมพักที่ภูเก็ตหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวนอนที่
อ๋อ oh my god, oh my god
เอ้ย
หนุ่มที่นี่คือแซ่บเวอร์
เท่าไหนทำมือ
เผ็ดพริกร้อยเม็ดค่ะ
กี่นิ้ว
ห้าสิบหกจุด
ว้าว ไม่ได้สาระอะไรเลยจริงๆใครก็ไม่รู้
อีมิวหันมาถามหนูว่าอุ้ยพี่เอมมีเพื่อนเป็นไกด์ด้วย
สภาพอย่างกูจะมีเพื่อนทำงานดีๆจริงอะ
เอาก็คุยกันหนูก็เป็นเพื่อน
ในกลุ่มมีอยู่สิบสองคนตั้งแต่เรียนอะติดคุกไปแล้วแปด อีกสี่โดนล้อซื้ออยู่ตอนนี้
โอ้ยตลกอีมิวว่ะเพื่อนพี่เอ็มเหรอกูดูคิดในใจกูว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าพี่เอ็มเขาชื่อจอยอยู่แล้ว
ฮะ ไม่ใครก็ไม่รู้
อ้าวชิบหายเข้าไปทักเข้าเห็น เจอกันนานเลย
มาทำอะไรที่นี่บอกอยู่ภูเก็ตก็ไม่อยากรู้เหมือนกันก่อนนะนี่มึงไปเจอกูที่ไหน
เรื่อยๆเปื่อย
ก็ฝรั่งถามว่าเพื่อนเหรออีนั่นบอกพี่สาว
Sister
พี่เราเจอกันอีกแล้วพี่พี่จำผมไม่ได้หรอกพี่เจอผมที่ร้านเธอผมจำพี่ได้
ได้ จริงปะ
ใช่ครับ พี่บอกว่าพี่เราเจอกันอีกนะ
เอาเหรอ
เราเจอกันอีกแล้วพี่
อุ้ยโป๊ะไปหมดเลย
ขอจับมือหน่อยนะผม
ไม่รอบที่แล้วจับมือไปแล้ว
จับมือไปแล้วพี่ไม่ได้จับมือด้วยรอบที่แล้วว่าจับอย่างอื่น
รอบนี้จับควยได้ไหมคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละ
บายบาย
ไม่ จับแขนจับแขนจับแขนบอกน้องอย่าเพิ่งไป
อ๋อจับแขน รอบนี้ขอจับแขนได้ไหม
ไปพี่โอ้ไม่ใช่
มาแล้วจ้าโกโก้เอ็มดีนะจ๊ะคิดถึงโกโก้คิดถึงเอ็มดีหนึ่งกล่องมีสิบซองกินได้สิบวันจากปกติหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้ามาจากคลิปนี้เหลือเพียงหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแต่เก๋กว่านั้นสามกล่องกินได้ไปเลยเดือนหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีไม่ปวดบิดคุมหิวอิ่มนานหวานด้วยยะหวานจ้าถ้าสมมติยังไม่มั่นใจโอ้โหมันจะได้ผลจริงเหรอซื้อไปกินหนึ่งกล่องก่อนพี่จ๋าจากห้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
โดดได้เลยนะคะ
อุ้ยเอาแล้ว
กูคนเดียวเลยเหรอทำไมทำไมเป็นกูเลยอะแล้วคนอื่นไม่ลงกันเหรอ
ตัวเปิดไง ลง
เออ
เอาให้โดดข้างหน้าไหม
เอาโดดข้างหน้าก่อนจะเข้าตรงนู้นไกล
เดี๋ยวกัปตันเอาให้ ให้เรียนพาย
ไปรอก่อน อันนี้ไปรอตรงนู้นก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยร้อนไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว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 
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว พร้อมนะ คุณพร้อมก่อนหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
จับไปเลยฮะจับไปเลยฮะ
อุ้ย โอเค บอกบอกมือบอกมือทีมงานหน่อย โอเค ไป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 
จุดที่เราดำน้ำตรงนี้นะคะเรียกว่าจุด full stop เอาไว้ลงท้ายประโยค
หยุด
หยุด ตอนอันนี้ที่เขาเรียกที่ไหนนะคะ
อ่าวโลลานาครับ
อ่าวโลลนาอ่าวโลลนาความลึกอยู่ที่ สี่จุดแปด เซน
เมตร
แก แก
สี่จุดแปดเมตรค่ะลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็แนะนำให้ไปข้างหลัง
ใครว่ายน้ำไม่เป็นชูชีพไม่ต้องใส่นะคะ
มันจะฮึบเรื่องอ่ะมันมีฮึบเดียวแหละ
แค่ฮึบเดียวอดทนไว้
แล้วเรือมันก็อยู่หรอ
แต่กวนกวนปะ
สามวันลอย
ไม่ทันได้กังวล
แต่แข็ง
ใต้พระสุธา
เดี๋ยวก็ลอยค่ะสามวัน
เกมก็คือทุกคนต้องขึ้นไปหยิบหอยเม่น
ใช่
ใครหยิบหอยเม่นได้
ถ้าใครไม่หยิบขึ้นมาทำยังไงก็ได้ให้ให้มันตามมือยังไงยังไงก็ได้ให้
ต้องให้มันตามมือด้วยถึงจะให้ตังค์ใช่ไหม
ต้องเลือดออกอ่ะ
ต้องเลือดออกอ่ะต้องเจ็บกันหน่อยอ่ะ
ทิปลงไป
เบลมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวสุพรรณมั่งอ่ะ
เป็นภาษาใต้
เอาพูดภาษาใต้
ตอนแรกพี่บอกว่าจะไปดำน้ำห้าเกาะ
ห้า
เออ
สรุปไปกี่เกาะ
กูนั่งรอให้อย่างนี้มึงไม่ยอมแวะถามทุกคนได้ทุกคนบอกว่าเบลบอกให้กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ไม่พี่รับ กลด้วย
ทำท่านี้ซ้อมนี่นี่ ซ้อมดำน้ำ
ไอ้ไอ้ท่านี้ อันนี้สองตอนนี้เหรอ
เร็วมากเลยกูเดินเตะอนุแล้วกูก็มาลื่นตรงนี้คนเดียวไม่มีใครทุกคนขำหมด
ยกเว้น
ร้องไห้ก็จบแล้วนะครับไปดำน้ำกับไดมอนด์ซีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่ามาแต่ตัวไม่ได้เอาช่วยน้ำมาอ๋อช่วยน้ำก็ไม่ต้องเพราะที่นี่เขามีให้เช่ามีให้ซื้อมีทุกอย่างมีตังมาจบแค่นั้นเนาะมีตังมาแล้วเขาก็พา หมดทุกก่อนแล้วจะบอกว่าที่มากับไดมอนด์ซีเป็นเพราะว่าเขาเป็น private เหมือนมากับเพื่อนอะมึงเข้าใจป่ะเหมือนมากับเพื่อนแล้วแบบมากับเพื่อนแบบสมมติเราวางของไว้เพื่อนขโมยของไปอะไรเงี้ยไม่ใช่
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพมากับมิตร คืออยากจะแวะตรงไหนก็บอกเขาเลยอย่างเมื่อกี้เราเราบอกเขาว่าเออเราจะดำแค่นี้พอเราต้องการรูปแบบนี้เราจะอย่างนั้นเราก็บอกเขาได้ดีกว่าไปแจมกับที่อื่นถ้าสมมติมาแจมกับที่อื่นได้ไหมที่เนี่ย
จอยกับคนอื่นใช่ไหม
ใช่
ได้เหมือนกันค่ะได้
อ่ะสมมติมีแค่คนสองคนก็มาจอยคนอื่นได้แต่ถ้าสมมติอ่ะแบบเราอ่ะเรามาแบบ private เออแบบมาแบบ private ก็จะง่ายกว่าก็จ่ายเต็มที่หน่อยนะก็คือคือจะมาจอยก็ได้จะมาแบบแบบ private ก็ได้ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้แล้วกัน
ที่ไหน
ตรงนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ คนอื่นเขาชอบทำตรงนี้กูทำตรงนี้ดีกว่าทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือตรงนี้แล้วก็ ฝากด้วยไดมอนด์ซีนะคะที่ภูเก็ตนะคะเขาก็ไปทั่วเลยเนาะใครอยากจะไปเที่ยวชะอำก็มาขึ้นเรือที่ภูเก็ตได้
ไม่ใช่
อ๋อไปไม่ได้
มีเจมบอยแล้วก็มีเกาะพีพี
เออเขาพาไปได้หมดเลยนะคะบางทรงบางแสนก็ไม่ได้โอเคนะก็มาภูเก็ตบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย อ่ะเบลฝากอะไรฝากไปภาษาใต้ถึงพี่น้องชาวเพชรบุรีหน่อย
ถ้าใครที่มาก็มาได้นะ
เออ อ่ะฝากถึงชาวเชียงใหม่หน่อย
มีประเด็นกันเชียงใหม่
เงียบจบ